ตรงกลางตรงกลางเพื่อนหน่อย
พยายามพยายามพยายามฮัลโหลมีดมีดอย่าเพิ่งลงนะไล่บัมไปก่อนนะมีดมีดเล่นบัมไปก่อนนะบัมเข้า อี เอ็ม พี อย่างเดียวนะ
บึ้มบัมบึ้มบัมบึ้ม
ไม่ต้องเน้นบัมพังนะบัมเข้า อี เอ็ม พี เน้นบัมกระจายนะ
กูกู
มีดมีดบัมเลย
มาแต่งอะ
เกี่ยวเพิ่มพี่หาเกี่ยวเพิ่มพี่หาเกี่ยวเพิ่มพี่
หาเกี่ยวหาบัมอย่างเดียวเลยมีดบัมอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวก็พังเล่าเดี๋ยวก็พังเล่
รถประมูลมาเล่นกับมีดได้แล้วรถประมูลนะ
มาแต่งมาแต่งนี้
เรา
มาแต่งนี้สามารถ
เรามาเล่นกับมีดได้แล้ว กลางไฟมึงยิงกันเองไปก่อนนะเว้ย
ส่วนใหญ่รถเขาแลมโบด้วยชนไปเลย เจอแลมโบชนไปเลย
แต่งกับแลมโบอ่ะมาแต่งกับแลมโบมาแต่ง
บัวตีอ่ะบัวตีอ่ะบัวตีแลมโบชนไปเลย
ไอแปดด้วยไอแปดดำด้วย
ก้าวคันนี้กูเอาคันนี้กู
โบแล้วไม่กูไม่ได้อยู่กับมึงไอ้เหี้ย
แตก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 
ไฟ
โอ้ shit
ไฟโซนดีๆนะ
โบแลมโบเห็นป่ะแลมโบดำแลมโบดำ
ตกสองตกสองเอาคันนี้เดียวรถสี่เดียวรถสี่เดียวรถสี่
รถสี่ฝั่งธนาคาร
เออรถสี่รถสี่รถสี่ไม่ต้องเรียกรถสี่เอาแค่นี้เอาแค่นี้
โอเค
เฮ้ยเขากำลังตกฮัลโหลฝั่งฝั่งฝั่งไฟกลางมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมฝั่งขวาขวามือข้างนอกข้างนอกตรงข้ามธนาคารเห็นไหมเห็นไหมมาเลยมาเลยมาเลยเนี่ยสองตกสองตก
อีกในวงในวงพังอีก
มีดมีดยังบั๊มอยู่นะมีดยังบั๊มอยู่นะเพื่อนมีดบั๊มอยู่นะมีดบั๊มอยู่นะมีดบั๊มอย่างเดียวนะ
เอาศพออกไกลๆเอาศพออกไกล
มีดไม่ต้องยิงมีดไม่ต้องยิงเพื่อนมีดไม่ต้องยิงเลยมีดไม่ต้อง
ดูระยะห่างด้วยตายถ้าตีตายแล้วถือศพถือปืน
แกเฮียเดี๋ยวหนู
กูช่วยให้กูช่วยกูช่วยเพื่อนหน่อยเฮียแก้อยู่เฮียไปหาต้อมเฮียเฮียช่วย
เข้าวงมันจะวิ่งเข้าวงดูหน่อย
เฮ้ยพี่เซฟบี้ลงเลยเซฟบี้ลงเลยเซฟบี้ลงเลยบางกูเซฟบี้ลงเลย
เอายาว เฮ้ยเทลสั่งไปเลย
ยิงไฟยิงไฟเดียวยิงไฟเดียวยิงไฟเดียว
แสดงว่ามัน
ถอยดันเลย
แสดงว่าแสดงว่ามันลงแล้วแน่เลย
ดันเลยดันไปฝั่งเสาแดงดันไปฝั่งเสาแดง ดันไปฝั่งเสาแดงกันเหรอ แดงดันไปฝั่งเสาแดง
กูนะมาจับกูนะมาจับกูนะ
เออไม่มึงหนีไปเลยหนีให้รอดหนี
เสาแดงเสาแดงดันไปเสาแดงดันไปเสาแดง
กูฟรีมาก
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยตกไปตกไป
ต้องกลับมาได้แล้วนี่เฮีย
เสาแดงดันไปเสาแดงมากูดันไปเสาแดง
เข้าหัววะแตกแล้ววะ
ฟรีมากกูยิงฟรีมากดันไปเสาแดงดันมาดันมา
เพื่อนเอาตบเพื่อน
โจ๊หมูโอ้โจ๊หมูชุดนี้ กดจมดิ
ถือต้องเป็นปืนดันมาถือต้องเป็นปืนดันมาเขาสู้จัดเลยนะดวงก็แตกหมดแล้ว เขาลงเพิ่มอีกเร็วๆดันมาดันมาดันมา
โอ้โจ๊หมูชุดนี้หวานเจี๊ยบเลยดิ
ยิงแต่ไฟยิงแต่ไฟ
มาเอาเพื่อนมา
ยิงแต่ไฟยิงแต่ไฟยิงแต่ไฟยิงแต่
ร้อนแตก
ไฟ ยิงยิงยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนหายสามช่วยเพื่อนหน่อย
เป็นปืนดันมาถือต้องเป็นปืนดันมาถือต้องเป็นปืนดันมา
เป็นปืนดันมาเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเพื่อนหายเพื่อนด้วย
ยิงยิง
หน่อยหาเพื่อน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 หน่อย
ตรงกลางเล่นได้ปืนปืนไล่ปืนปืนไล่ปืนเลยเพื่อนปืนไล่ปืนเลยตรงกลางเล่นได้ตรงกลางเล่นได้ปืนไล่ปืนเลยเพื่อนปืนไล่ปืนเลย
ระวังชุบระวังชุบ
ปืนไล่ปืนหน่อยตรงกลางเล่นได้
We gonna game
ดันมา
แบง
ดันมาอย่าอย่าให้อยู่หลังบ้านดิดันมา
เบ้ง
ปืนหน่อยปืนไล่ปืนหน่อย
เบ้ง เบ้ง เบ้ง
เฮ้ยหลังบ้าน
หลังบ้านตีตกหลังบ้านตีตกฟังไอ้
ดันมาแล้วไม่แล้วไม่ทำบ้านเอาตรงไปแดงด้วย
เฮ้ยวงแดงเฮ้ยไปเล่นไปเล่นฝั่งธนาคารไปเล่นเที่ยวฝั่งธนาคาร
ไปเล่นฝั่งธนาคารไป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 เอาตบ
ธนาคารธนาคารสวยสวยฝั่งธนาคารธนาคารวิ่งถอยมา
กูรับไม่อยู่กูรับไม่อยู่
วิ่งถอยมาฝั่งธนาคารวิ่งถอยมาฝั่งธนาคารวิ่งถอยมาเออ เฮ้ยจับรถตีปืน
เบ้ง
ปืนนะเพื่อนปืนไม่ยิงกลางไฟนะ
เบ้ง
ไม่ยิงกลางไฟนะ
เบ้ง
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
เบ้ง
ปืนยิงบนรถปืนยิงบนรถ
กูโดนทางซ้ายกูโดนทางซ้ายยิงเลี้ยงหน่อยยิงเลี้ยงหน่อย
เลี้ยงอยู่เออเลี้ยงอยู่
บนรถนะเพื่อนปืนยิงบนรถนะ
ไปกลับไปกลับไป
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่กลับมากลับมา
เฮ้ย
เบ้ง
ไป อี เอ็ม พี ทางธนาคาร
อี เอ็ม พี
เบ้ง
กูไม่มีกลับมากลับมา
พังดิน้อง
เฮ้ยในไฟเยอะเกิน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 กลับไป
สวยขับเข้า เอ็ม พี แล้วเหรอ
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยโหลผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
ผู้ชายอ่ะโหล
ไม่พัง
ถอยแล้วตามเพื่อน
เฮ้ยใช่ไหมนี่น้อง
เบฟฝั่งพี่ฝั่งธนาคารเบฟจะเล่นอย่างนั้น
ถอยเลยถอยเลยเพื่อนถอยแล้วเบฟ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 ระวัง
โหรั่วเลยโหรั่วเลยจะหลุด
ตรงนี้มึงจะรอซ้อนกูเลยนะเหี้ยไอ้หมูอุ้มตกนี้
ก็ไอ้เนี่ย
อุ้มตกไปอุ้มตกไปอุ้มตกไป
ไล่ปืนเขาได้
ปืนเล่นปืนปืนเล่นปืนเล่นปืนเล่นปืน
กูอย่ายิงกู
ปืนไล่ปืนปืนไล่ปืนเพื่อนปืนไล่ปืนเพื่อน
ปืนไล่ปืนบนรถเขาหน่อย
ปืนไล่ปืนไล่ปืนไล่ปืนปืนไล่ปืนเพื่อนใครอยู่บนรถเล่นใครอยู่บนรถเล่นถ้าตัวบนรถใครอยู่บนรถ
เฮ้ยเฮ้ย
นายนายไม่มี
วัดเชื่อใหม่น้องวัดเชื่อใหม่น้องมาดิมาดิ
จะเข้าไปฟังกู
บอสขึ้นรถผมมาได้ป่ะบอส
ตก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 
ไม่ต้อง
มันลงหมดเลยหลังบ้านเราหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านตรงธนาคาร
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลปืนปืนฝั่งผมมาหลังบ้านปืนเราปืนเรา
มันมันเยอะกว่าวะ
มาเฮียหน่อยมาลงมาศพหลังธนาคาร
ตัวยิงอยู่ไม่มึงเวฟ
ปืนเราผมมาหลังบ้าน
มึงไปรอบๆมึงเวฟไปเรื่อยๆมึงเวฟไปเรื่อยๆเขาเวฟเขาเวฟ
อย่าอย่า อย่ากระจุกกันเยอะอย่ากระจุกกันเยอะใจเย็น
เล่นเล่นใจเย็น
อ้าว
ใจเย็นวงกลม
อุ้มศพอย่า
อ้าวอ้าว
ลำโบลำโบลำโบเฮียยังไม่ต้องเปลี่ยน
อย่ามันชุบ
เพื่อนเฮียเรียกเพื่อนเพื่อนหลัง
แปลงร่าง ซ่อนแป๊บนะหนู
เฮ้ยยิงไปอ่ะยิงไป
จับปืนปืนมึงอย่ามาโยนยิงให้เพื่อน
เบ้ง ไปหนึ่ง
เหลือแค่ปืนแล้วชนะแล้ว
รอบแล้วไม่เหลือแล้ว
ไม่ใส่โอ้เจสมาลืมใส่เจสมา
ไม่เป็นไรเหลือแค่ปืนแล้วเหลือ
ไปหนึ่ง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 อะไรจะไปหนึ่งไอเหลืองนี่โดนกู
ไ
ไอเหลือง
มามาวิ่งมาวิ่งออกมาฝั่งนี้ครับไม่มีศพวิ่งออกมาฝั่งนี้เอ้ยมันโชว์มันโชว์มันโชว์มาให้บอลเล่น
มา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 ไอเหลืองมามา
เพื่อนหน่อย
ด้วง
สาขาบาส
มีปะว่าไงวะ
อย่าเงียบอย่าเงียบหาเพื่อนหน่อย
กระจายแป๊บกระจายแป๊บกระจายแป๊บน้อง
ทำไมเหลือยี่สิบสี่อ่ะเหลือ
เล่นเงียบเฮ้ยหาเพื่อน
เล่นดียังไม่ชนะเล่นดี
อยู่หลังบ้านเราคนนึง
เป่ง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 เอ้ยเทลจะชนคนทำไมล่ะน้องเล่นดีๆดิ
ไม่ได้ชนคนกับบอส
เพื่อนหาเพื่อนเพื่อนหายไป
แตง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 เอ้ย
ปืนขึ้นรถเลยปืนขึ้นรถเลย
เป็นรถแล้ว
อ่ะ อ่ะ
ไอ้เพื่อนหายไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยวิ่งหา
สามเพื่อนหายสาม
ใครใครใครไม่มีศพวิ่งหาเพื่อนใครไม่มีศพวิ่งหาเพื่อนปืนปืนบนรถปืนบนรถปืนบนรถ
ซ่อมได้แล้วนะ
ยากหน่อยน้อง
เข้าไปซ่อมเลยเข้าไปซ่อมเลยเข้าไปซ่อมเลยเพื่อนเฮ้ยเข้าไปซ่อมเลย
เอ๋
ให้เดียวกด
ตรงรถ
เอง
เข้าไปซ่อมเลยเข้าไปซ่อมเข้าไปให้เดียวกด
โอเคนะบ้าน
มีมีศพหนึ่งหลังบ้านเรามีศพหนึ่งมีศพหนึ่ง
แน่นอนไหม
ไม่
เพราะกูสั่งดำนะกูไม่ได้สั่งหน่อย
เออแต่แต่แค่กูอยากให้มันเล่นขอบวงเลยฝั่งฝั่งอันเนี้ย
ไม่ไปด่าเขาวะ
มันจะถอยไม่ได้ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวตรงกลางจะโดนเกี่ยวเหมือนทุกทีที่เราเล่นถอยอะ
แต่ว่าเกิด
เฮ้ยมีคนเข้ามา
ยิมพีแดงเว้ยเพื่อนเราถือปืนไม่ได้
ไม่ไม่ไม่กูให้พี่ออกอีพีแล้วไอ้พี่ออกอีพี
ไม่ไอเดียวไอเดียวคือกูอ่ะกูไปพูดผิดกูกูภาพในหัวกู
แม่งแซวกูไปเยอะโดนกูแซวกลับ
วงแดงมันถอยไม่มันถอยไม่ออกไม่ได้หรอก
หมูเล่นให้หมูเล่น
อย่างกว้าง
วงฝั่งธนาคารอ่ะกูเลยพูดผิดไอ้เหี้ย
ที่เหลือไป
เลยปะ
ไม่วงแดง
ได้ได้ส่งหมดแล้วมั้งจบไอ้ไม่ตัดเออได้ไหม
รีเมคไหมถามเขาดิ
เพราะมันยังไงก็เออร้อยอยู่แล้ว
เฮ้ยรอรอดูก่อนไหมเผื่อเขาจะรีชุบออก็ได้รอแป๊บนึง
ห่อไปเลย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 
แค่สิบศพนี่ก็
ชุบออกชุบออกชุบออกก็นี่ได้
เออห่อไปก่อนห่อไปก่อน
มีใครไม่มีห่อเปล่า
บอกบอกเขา
ห่อแล้วก็กดรีเมคเลย
ไม่มีห่อ
ห่อต้องห่อก่อนนะ
ไม่ไม่มีห่อ
มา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 
บอกให้รีเมคเลยเหรอ
ใช่อเล็กบอกรีเมคเลยถ้าจบ
เอาแค่สิบห่อเอาแค่สิบห่อแล้วรีเมคเลยก็ได้
สิบคนอ่ะสิบคนอ่ะแยกกลุ่มห้าเลย
รอมารอมารู้มือไอ้น้อง
กลุ่มห้าเลย
ผมผมเฮียผมผม
เกือบดีละเกือบดีละ
กลุ่มห้าเลย
แต่ตรงเนี้ยน่าชนะ MKK ได้อยู่นะ
ยืนทำอะไรกันอยู่
มามามาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
ตรงนี้ชนะ MKK ได้ชิวๆอยู่ละ
เออไปถึงแล้วป่ะไอเลสเออไปถึงแล้ว
จับ
ตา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 
เปลือง
ตาตา Q U I T
พี่มารวมตรงพี่แบ็คดิไปเกม
เหลือแปด
สวัสดีครับคุณดูไปแล้วครับสวัสดีตราตีสวัสดิ์